แปลกอ่ะ
แปลกๆอ่ะพูด
เออ
133อ่ะ
นะทุกคนนอนเนาะ
นะกดไลค์เถอะไปดูปลาอีก
ไป
ไว้ไว้ไว้
แกซื้อพัน80066,800,000 หมื่นหมื่นแสนแมนเมนเมนตัวนะคะ ฉันก็ไม่
สมมติอันนี้คือเราเป็นปลาบุ้งบุ้งบุ้ง ฮะ
เปิดไอโม่ ลูกหาเบอร์แหล่ด้วยนะ เรามีทั้งโทรศัพท์ทั้งไอโม่เราก็ต้องแบกทุกแบกไปด้วยกัน
เดี๋ยว EP 3เดี๋ยว EP 3เราจะมาถ่ายเราเป็นปลา ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ EP 5ฉันจะมาถ่ายเป็นปลาให้ดูเดี๋ยวเราไปแล้ว
ฮะนี่ปี EP 5ของน้องไม่ใช่เหรอ
อันนี้ EP 4แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้ายว้าย no no no
ไปดูคลิปซอมบี้ด้วยนะคลิปซอมบี้คลิปนั้นคือเรา
no ไม่
ไม่ไปถ่าย EP 5เป็นปลาได้แล้วปะ
ไปไปไป
ถ่าย EP 5เป็นปลา
โอเค